สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับในชั่วโมงของการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับในชั่วโมงนี้นะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเอาหนังสือขึ้นมานะครับ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ มาในหน้านี้นะครับเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ในเรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนั่นเองนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเด็กๆได้เรียนไปนะครับเด็กๆได้ความรู้ ในเรื่อง ความแตกต่างของครอบครัวใช่ไหมครับ วันนี้นะครับใน ในชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาเรียนนะครับในอีกหัวข้อหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับวันนี้นะครับ มีอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าในเนื้อหานะครับเรามาดูที่ผังสาระการเรียนรู้ ในหน้านี้กันก่อนนะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะครับในเรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนั่นเองนะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับในชั่วโมงเราก็ จบไปแล้วนะครับในหัวข้อแรกนะครับในเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะ มาขึ้นในหัวข้อใหม่นะครับหัวข้อที่สองนะครับในเรื่องวิธีสร้างความสัมพันธภาพนะครับ ในครอบครัวและ กลุ่มเพื่อนนั่นเองนะครับวันนี้ในชั่วโมงนะครับเราก็ จะมาเรียนแค่ในหัวข้อ วิธีสร้าง สัมพันธภาพในครอบครัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ อ่ามาดูในหน้าสไลด์นี้นะครับในหัวข้อที่สองนะครับวิธีสร้าง สัมพันธภาพนะครับในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ อ่าวิธีสร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวนะครับและกลุ่มเพื่อนนะครับสัมพันธภาพนะครับก็คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลนะครับ การอยู่ร่วมกันนะครับในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ จึงจำเป็นต้องอาศัยนะครับความสัมพันธภาพนะครับเพื่อให้ชีวิต อยู่ร่วมกันนะครับอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ นี้นะครับก็ เป็นในเรื่องความสัมพันธภาพนะครับของระหว่างบุคคลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูหน้าต่อไปนะครับ มาดูที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราเข้าในเนื้อหานะครับวิธีสร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือ ช่วยเหลืองานนะครับคนในบ้านนั่นเองนะครับ เท่าที่เรานั้นนะครับสามารถทำได้นะครับก็คืออย่างเช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับล้างจานนะครับในภาพนะครับหรือ ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านนะครับถูบ้านนะครับหรือเอาขยะในบ้านนะครับ ไปทิ้งนอกบ้านนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือนะครับแบ่งเบาภาระนะครับพ่อแม่นะครับที่ง่ายๆนะครับที่เรานั้นนะครับ สามารถ ทำได้นั่นเองนะครับ วิธีที่สองนะครับ สร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัว ก็คือให้ความเคารพนะครับและเชื่อฟังคำสั่งสอน ของผู้ใหญ่นั่นเองนะครับของคนในบ้านนะครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่พูดอะไรแล้วนะครับเราก็ ควรจะเชื่อฟังนะครับคำสั่งสอนนะครับและเรานั้นนะครับควรให้ความเคารพนะครับ แก่ คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับกับคนในบ้านนะครับอันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของความเคารพนะครับและเชื่อฟังนั่นเองนะครับ มาดูวิธีที่สามนะครับ วิธีสร้าง สัมพันธภาพนะครับ กับคนในครอบครัวนะครับก็คือ การใช้ คำพูดนะครับถ้อยคำนะครับที่สุภาพนะครับอ่อนหวานนะครับหน้าตาของเรานะครับควรยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอยู่เสมอนั่นเองนะครับเมื่อ เรานั้นนะครับพูด กับคนในครอบครัวนะครับอย่างเช่นพูด กับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือ คนที่มีอายุนะครับมากกว่าเรานะครับ เราก็ควร ใช้คำที่สุภาพนะครับมีหางเสียงนะครับอย่างเช่นสวัสดีครับสวัสดีค่ะนั่นเองนะครับ มาดูในหน้านี้นะครับ หัวข้อที่สี่นะครับวิธีที่สี่นะครับวิธีสร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัว ก็คือใช้เวลาว่างนะครับทำกิจกรรมนะครับร่วม กับสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะครับอย่างเช่นไปเที่ยวทะเลนะครับไปเล่นน้ำทะเลนะครับหรือ เล่นเล่นเกมนะครับทำกิจกรรมกับ คนในบ้านนั่นเองนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับอันนี้ก็ เป็นในเรื่องการใช้เวลาว่างนะครับในการทำกิจกรรมนั่นเองนะครับกับคนในครอบครัวนะครับ ที่ที่ห้านะครับ ก็คือยอมรับฟังความคิดเห็นนะครับของผู้อื่นนะครับไม่ทำอะไรนะครับตามใจตนเองนะครับ เวลา คุณพ่อคุณแม่นะครับ บอกเรานะครับเราก็ ควร จะรับฟังนะครับความคิดเห็นนะครับไม่ควรทำตามใจตนเองนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในเรื่อง การสร้างความสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่อง รับฟังความคิดเห็นนะครับของผู้อื่นนะครับ มาที่ข้อที่หกนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับวิธีสร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับก็คือการให้กำลังใจกันนะครับของคนในครอบครัวนะครับและร่วมมือนะครับหาทางแก้ไขนะครับเมื่อครอบครัวของเรานั้นนะครับ เกิดปัญหานะครับหรือมีปัญหานะครับในครอบครัวนะครับ เวลา ในครอบครัวของเรานั้นนะครับ มีปัญหานะครับหรือเกิดปัญหานะครับเราก็ควรให้กำลังใจกันนะครับไม่ควรซ้ำเติมนะครับ สมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ เราไม่ควรซ้ำเติมเลยนะครับเพราะ จะทำให้ ครอบครัวของเรานะครับเกิด ปัญหานะครับต่างๆนะครับเข้ามาได้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับในเรื่อง การให้กำลังใจกันนะครับ ของคนในครอบครัวนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะจบกันไปนะครับเดี๋ยวคุณครูก็ มีแบบฝึกหัดนะครับมาให้เด็กๆนะครับได้ทำ ใน ท้ายชั่วโมงนะครับของการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับเด็กๆเอาหนังสือนะครับ ขึ้นมานะครับ ตามตัวอย่างในหน้าสไลด์นี้เลยนะครับ เป็นหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ อของ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะครับ ที่จะ ในรูปนะครับก็จะเป็น ถนนนะครับสี่แยกนะครับเป็นสี่แยก แล้วมีรถวิ่งนั่นเองนะครับ นี้นะครับก็จะเป็น หนังสือนะครับแบบฝึกหัดนะครับรายวิชาพื้นฐานนั่นเองนะครับเด็กๆเอาขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปนะครับ มาดูตัวอย่างหน้าแบบฝึกหัดนี้นะครับ เมื่อเด็กๆได้หนังสือแล้วใช่ไหมครับเด็กๆก็เปิดไปที่หน้ายี่สิบเอ็ดนะครับ ในเรื่อง คุณค่าของครอบครัวนะครับและเพื่อนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนั่นเองนะครับที่ เราเรียนในวันนี้นะครับ เมื่อเด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เด็กๆทำ ในหัวข้อที่สามนะครับตามตัวอย่างนะครับที่ปรากฏอยู่นะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า นักเรียนวาดภาพครอบครัวของตนเองพร้อมระบายสีให้สวยงามแล้วตอบคำถามนะครับเด็กๆก็ วาดภาพนะครับของ ครอบครัวนะครับของตนเองนะครับ พร้อมระบายสีนั่นเองนะครับครอบครัวของนักเรียนนะครับมีกี่คนนะครับก็วาดลงไปนะครับอย่างเช่นนะครับ ก็มีพ่อมีแม่เราใช่ไหมครับมีน้องมีพี่นะครับบางคนนะครับก็ บางครอบครัวก็มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับก็วาดลงไปนะครับ พร้อมระบายสีนะครับเมื่อนักเรียนวาดภาพครอบครัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาตอบคำถามนะครับ ข้อที่ สามจุดหนึ่ง นะครับครอบครัวของนักเรียนมีลักษณะอย่างไร ครอบครัวของนักเรียนมีลักษณะอย่างไรครับ ถ้า มีลักษณะครอบครัวเดียว เด็กๆก็ติ๊กไปนะครับ ถ้ามีครอบครัวถ้าบางครอบครัวเป็นครอบครัวขยายก็ติ๊กไปนะครับเลือกแค่ คำตอบเดียวเท่านั้นนะครับ หรือ ครอบครัวพ่อแม่เดียว ก็ติ๊กไปนะครับ หรือสุดท้ายนะครับ ครอบครัวข้ามรุ่นนะครับก็ติ๊กไปอย่างเช่นครอบครัวข้ามรุ่นก็คือ เรานั้นอยู่กับญาตินะครับหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรานั่นเองนะครับ มาดูข้อที่ สามจุดสอง นะครับ ครอบครัวมีความสำคัญกับนักเรียนและเพื่อนอย่างไรนะครับโดยเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องวงกลมนะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ เขาให้มานะครับ ตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่อบรมสั่งสอน ให้เป็นคนดีอ่าใช่ไหมครับอ่าถ้าใช่ก็ติ๊กไปนะครับ อ่าเป็นที่พึ่ง เมื่อเดือดร้อนใช่ไหมครับถ้าใช่ก็ติ๊กไปนะครับ อ่าให้ความรักและความอบอุ่น อ่าถ้าใช่ก็ติ๊กไปนะครับ หรืออ่าเป็นสถานที่ นักเรียนเอ้ยเป็นสถานที่เรียนหนังสืออ่าถ้าใช่ก็ ติ๊กไปนั่นเองนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็เปิดไปหน้าที่ยี่สิบสองนะครับทำในหัวข้อที่สี่นะครับ อ่าก็จะเขียนไว้ว่านักเรียนสำรวจการปฏิบัติตน ต่อสมาชิกในครอบครัวโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ช่องวงกลม ตามความเป็นจริงนะครับต้องตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับห้ามโกหกนะครับ และประเมินผลคะแนนกับเกณฑ์ การประเมินแล้วตอบคำถามนะครับก็จะมีตารางนะครับ มาให้เด็กๆนะครับนักเรียนเห็นคำถามใช่ไหมครับ มี ข้อที่หนึ่งนะครับถึงข้อที่ห้านั่นเองนะครับ ก็จะเขียนไว้นะครับและในตารางนะครับ ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ ก็ จะมีคำถามไว้ว่าปฏิบัติตนเป็นประจำนะครับก็จะสองคะแนนนะครับปฏิบัติตนเป็นบางครั้งนะครับก็จะได้แค่หนึ่งคะแนนนะครับ ไม่เคยปฏิบัติเลยก็จะได้แค่ศูนย์คะแนนนะครับข้อหนึ่งนะครับ ก็จะถามว่า นักเรียนนะครับพูดความจริงไม่โกหก กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ นักเรียนปฏิบัติตน มากน้อยเพียงใดนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณครูก็ปฏิบัติตนเป็นบางครั้งนะครับ คุณครูก็ โกหกบ้างนะครับพูดความจริงบ้างนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยโกหกเลยก็ ติ๊ก ไม่เคยโกหกเลยนะครับก็คือปฏิบัติตนเป็นประจำนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเลยนะครับแบบโกหก คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกวันนะครับก็ ติ๊กว่าไม่เคยปฏิบัตินะครับ มาดูคำถามที่สองนะครับ ไหว้พ่อแม่ ผู้ผู้ปกครองและญาติอาวุโสก่อนไป และหลังกลับจากโรงเรียนเด็กๆไหว้ทุกวันไหมครับถ้าไหว้เป็นประจำนะครับก็ติ๊กไปนะครับ ถ้าปฏิบัติเป็นบางครั้ง ก็ ติ๊กลงไปนะครับหรือว่าไม่เคยเลย ถ้าเด็กๆไม่เคยเลยก็ติ๊กไปนะครับ สามนะครับ เราครูจะไล่เร็วๆนะครับ ช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำงานบ้าน เด็กๆช่วยไหม หรือช่วยเป็นบางครั้ง หรือ ช่วยเป็นประจำหรือไม่เคยช่วยเลยนะครับ สี่นะครับ ขออนุญาตพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนออกจากบ้านนะเด็กๆเวลาออกจากบ้านนะครับเด็กๆขอคุณพ่อคุณแม่ไหมครับเวลาไปไหนไปซื้อขนมขนมหรือไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะครับเด็กๆขอคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับถ้าขอปฏิบัติเป็นประจำก็ติ๊กไปนะครับ หรือเป็นบางครั้งนะครับหรือไม่เคยเลยนะครับ ไม่เคยปฏิบัติเลยนะครับสุดท้ายนะครับข้อห้านะครับ ใช้ถ้อยคำสุภาพไพเราะ อ่อนหวาน พูดกับสมาชิกในครอบครัวนะครับเด็กๆทำเป็นประจำทุกวันไหมครับ ถ้าทำเป็นประจำทุกวันก็ติ๊กไปเลยนะครับ หรือ เป็นบางครั้งนะครับปฏิบัติเป็นบางครั้งก็ติ๊กเลยหรือไม่เคยเลยนะครับก็ติ๊กไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ มาใส่คะแนนนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับมาทำที่ ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับก็จะเขียนไว้ว่า นักเรียนมีความสัมพันธภาพ กับสมาชิกในครอบครัวอยู่ในระดับใดนะครับ อย่างเช่นคุณครูคุณครูก็ตอบระดับดีนะครับ หรือใครก็ปานกลางนะครับหรือ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องสัมพันธภาพนะครับ กับ สมาชิกนะครับในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ ข้อที่ สี่จุดสอง นะครับ นักเรียนควรปรับปรุงการปฏิบัติตนเพื่อสร้างสัมพันธภาพ กับสมาชิกในครอบครัว ข้อใดบ้าง นักเรียนอย่างเช่นนะครับ เด็กๆพูดความจริงกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับไม่โกหกนะครับ กับคนสมากับสมาชิกในครอบครัวนะครับ หรือช่วย คุณพ่อคุณแม่นะครับทำงานบ้านนะครับเป็นประจำนะครับอันนี้นะครับก็ เป็นในเรื่อง การปรับปรุงนะครับการปฏิบัติตนนะครับเพื่อสร้างสัมพันธภาพนะครับกับสมาชิกในครอบครัว นั่นเองนะครับอันนี้ เมื่อเด็กๆทำข้อหน้ายี่สิบสองนะครับข้อหัวข้อที่สี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ไปทำข้อที่ห้านะครับ ก็จะเขียนว่า นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้นะครับก็จะมีภาพนะครับให้เรานะครับได้ดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับข้างขวาก็จะเขียนไว้ว่าผลที่เกิดขึ้นนะครับ เด็กๆก็ ดูนะครับ จากภาพนะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดความภาคภูมิใจ ในตนเองนะครับเด็กๆดูจากภาพภาพในภาพคืออะไรครับ ช่วย คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับทำความสะอาดบ้านใช่ไหมครับในรูปใช่ไหมครับ เหล่านั้นนะครับ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เกิดความภาคภูมิใจใช่ไหมครับหรือ สร้าง ภาระนะครับให้ครอบครัวนะครับนี้นะครับก็ติ๊กลงไปนะครับ มาดูในหัวข้อนี้นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ จากภาพนะครับ เป็นการสร้าง เสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านใดครับ ด้าน มีวินัยนะครับใฝ่เรียนรู้ รักความเป็นไทยนะครับนักเรียนคิดว่าในด้านใดครับก็ ติ๊กไปนะครับ มาดูในภาพที่สองนะครับ ห้าจุดสอง นะครับ ในภาพนะครับ คืออะไรนะครับ เด็กผู้ชายนะครับกำลังไหว้ คุณพ่อคุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้เรานั้นเรียนหนังสือเก่งไหมครับ ก็ติ๊กไปนะครับ หรือ พ่อแม่ผู้ปกครองรัก และภาคภูมิใจนะครับ อันนี้ ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ จากภาพนะครับ เป็นการสร้างเสริมคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ในด้านใดครับ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ รักความเป็นไทย อันนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าเป็น ในด้านใดครับ ก็ติ๊กลงไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวอย่าง หน้าแบบฝึกหัดนะครับที่ คุณครูนะครับให้เด็กๆนะครับเด็กๆก็อย่าลืมนะครับ เอาไปทำนะครับ เป็นการบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวใน ช่วงเปิดเทอมนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็ จะมาไล่นะครับ ตรวจให้เด็กๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ในหัวข้อวิธีสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับวันนี้เด็กๆได้ความรู้อะไรไปบ้างครับ ในเรื่อง วิธีสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับ ส่วนเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะขึ้นในหัวข้อใหม่นะครับ ในเรื่องวิธีสร้างสัมพันธภาพนะครับ ในกลุ่มเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ